ไม่เยอะละ นะครับ วันนี้นะครับมีการส่งมอบรถ10 กว่าคันเลยใช่ไหม
13 14ประมาณ
เรื่อยๆเลย เพิ่มมาทีละคันทีละคันทีละคัน <laughs> ตอนแรกก็10 กว่านะมันก็มาทีละคันทีละคันคันนั้นอนุมัติก็รับเลยคันนั้นอนุมัติก็รับเลยลูกค้าซื้อสดก็รับเลย นะครับ มาเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้เรามาดูกันตอนเย็นทีเดียวว่าวันนี้จะรวมเฉพาะวันนี้วันเดียวอ่ะรับทั้งหมดกี่คันนะครับ โอเคบ้านฟ้ามาแล้วนะครับบ้านฟ้ามาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเจอผมอีกแล้วนะครับกับผมน้องฟอร์ด AK ค่ะรถสวยรถมือสองรถคุณภาพต้องที่นี่เลยพี่ AK ค่ะสำนักงานใหญ่สาขาบ่อหินนั่นเองนะครับผมมีรถให้พี่ๆเลือกมากกว่า300กว่าคันพร้อมดอกเบี้ยของผมนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 0.99 เท่านั้นพี่นี่ AK ค่ะความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าคือเป้าหมายของเรานั่นเองนะพี่นะพี่ๆรับรองไม่ต้องผิดหวังแน่นอนไม่ต้องกลัวผิดหวังแน่นอนจัดให้แบบเต็มระบบเลยจัดให้แบบเต็มระบบเต็มสูบเลยพี่อยากได้ของแถมหรือว่าอยากได้โปรโมชั่นหรือว่าไปดูที่นั่นมาแล้วแบบอยากได้แบบเหมือนเขาเลย ลองเสนอมาให้ได้ให้หมดพี่ไม่ต้องห่วงนะครับที่นี่เงื่อนไขและข้อเสนอที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับผมมาพี่ วันนี้น้องจะให้มาดู เขาเรียกว่าไงรถขวัญใจ วัยรุ่นนี้ดีกว่านะใช่ไหม
ใช่ครับ
ตากล้องยังอยากได้เลยนะตากล้องยังอยากได้เลยแม้กระทั่งผมก็อยากได้เหมือนกันนะนั่นคือ Honda Civic FE 2.0 HEV RS พี่ ออกป้ายแดงพี่บอกเลย1,250,000นะตอนนี้พี่เหลือ 899,000 บาทพี่ปี 2023 ไม่วิ่ง 40,000 โลเท่านั้นพี่ ไม่วิ่ง 40,000 โลเท่านั้นคันนี้ถ้าพี่ออกรถฟรีดาวนะ พี่จะผ่อนเดือนละ 14,000 ผม เดี๋ยวในส่วนของเรื่องประกันภัยเดี๋ยวลองคุยกับ พี่ฮิมให้ว่าจะช่วยหรือว่าอะไรตรงไหนได้บ้างหรือว่าของแถมอะไรตรงไหนได้บ้างนะเพราะว่าคันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นเลยพี่ 899,000 บาทนะครับได้ตัว RS HEV ได้เป็นโฉม FE แล้ว โฉมปัจจุบันเลยนะครับโฉมปัจจุบันเลยพี่ดูภายในกันหน่อย คือภายในมันสวยมันหรูมากพี่ Civic นะ ทุกเจนเลยเขาเรียกว่าทุกเจนเลยแต่ละเจนก็ ดีไซน์ไม่เหมือนกันนะครับดีไซน์ไม่เหมือนกันอย่างบางคนแบบชอบความหรูความทันสมัยนะครับนี่เลยต้องโฉม FE เลยพี่ดูภายในคือสวยมากหรูมากพี่ อย่างกับรถแข่งนะ อย่างกับรถแข่งนะ ถ้าแบบเปลี่ยนเป็นท้าย R ได้นี่คือแบบเอาเรื่องเลยนะ อย่างเอาเลยนะไม้ 40,000 โลพี่ ประหยัดไปได้กี่แสนอะ2-3 แสน3 แสนนะ ประหยัดไปได้กับ3 แสนนะพี่ คือถ้า ออกรถฟรีดาวพี่ราคา 899,000 บาทนะ พี่ผ่อนเดือนละ 14,000 ถ้าไปที่อื่นหรือว่าไปโชว์รูมอะไรอย่างงี้นะผมไม่รู้ว่าพี่จะได้ตัวไหนนะแต่ถ้าพี่มาที่ผมอะ Civic นะพี่ได้ตัวสุดเลย ได้ตัว HEV ด้วย นะครับไม่ใช่ตัวน้ำมันล้วนนะไม่ใช่ตัว 1.5 เทอร์โบนะ อันนี้คือได้ตัวใหม่ล่าสุดเลยพี่ หมายถึงว่าโฉมปัจจุบันเลยนะนี่ คือสวยจริงพี่ สวยจริงๆภายในคือหรูมากนะครับกว้างนั่งสบายเบาะแถว2นี่มีที่เสียบชาร์จ USB อะไรต่างๆแอร์แถว2อะไรมีให้ครบแอร์ด้านหลังมีให้ครบเลยนะครับ ค่างวดอยู่ที่ 14,000 เท่านั้นพี่ไมล์วิ่งเพียงแค่ 40,000 โล ใครที่กำลังมองหาอยู่นะกับเจ้า Civic FE HEV RS นะครับต้องจัดแล้วพี่ต้องจัดแล้วนะ ผมบอกเลยไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะ ไมล์น้อยๆสภาพสวยๆแบบนี้บอกเลยคุ้มมากพี่ บอกเลยคุ้มมากนะครับ นี่ มันไม่ได้ไฟฟ้านะพี่มันเด้งขึ้นเองนะพี่นะ <laughs> อย่าคิดว่ามันเป็นไฟฟ้านะพี่นะ <laughs> นะครับนี่ ด้านหลังนะพี่กว้างมากกว้างมากใส่สัมภาระเดินทางอะไรแบบกระเป๋าเดินทางสัก3ใบอะเหลือๆเลย 3-4 ใบแบบเหลือๆเลยนะ นี่ นะครับถ้ารุ่นใหม่ๆนะพี่จะไม่มีผมจะบอกเนาะว่าจะไม่มีพวก ยางอะไหล่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ซื้อมาใส่เองได้ก็เอาตัวนี้ออกก็เอายางอะไหล่ใส่ได้เลยนะครับเขาก็จะมีพวกชุดปั๊มลมแม่แรงอะไรต่างๆให้ชุดปะยางนะครับตัวเนี้ยทางร้านก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินใช่ไหมตั๊ด
ใช่ครับ
สามารถที่นี่ไม่ต้องลงไปทำที่รถอะไรเองไม่ต้องลงไปถอดล้อไม่ต้องลงไปปะยางเองเดี๋ยวน้องแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้พี่ด้วยนะครับนี่ มาดูรายละเอียดกันหน่อย พี่ดูเห็นไหม เห็นไหมสีแม้กระทั่งเส้นยาแนวเดิมนะเส้นยาแนวเดิมนะพี่นะเห็นไหม เม็ดเอาเม็ดอาร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ คันนี้นะครับอยู่ที่ 899,000 บาทพี่ได้ Honda Civic FE RS HEV เครื่อง 2.0 นะครับผมเป็นเครื่องเบนซินนะ 2.0 HEV ก็คือมันมาแทนไฮบริดนั่นเอง มาแทนระบบไฮบริดนั่นเองก็คือหลักการก็คือคล้ายๆกันแต่แค่ระบบไฮบริดอะมันจะทนกว่า ไม่ใช่ HEV จะทนกว่านั่นเองนะครับจะทนกว่าระบบไฮบริดนั่นเองเป็นระบบใหม่นะครับถ้าพี่เห็นนะ คือแต่ก่อนใช้คำว่าไฮบริดแต่สมัยเนี้ยคือใช้คำว่า HEV ถ้ารถรุ่นใหม่จะเป็น HEV แล้วนะครับนี่ ไหนพี่คุ้มมากพี่ได้ RS คือสุดในรุ่นแล้วนะ สุดในรุ่นแล้วนะออกป้ายแดง1.25 ล้านนะพี่นะตอนนี้เหลือ 899,000 บาทเท่านั้นพี่คุ้มจริง ออกรถฟรีดาวน์พี่ผ่อนเดือนละ 14,000 อะ ประกันภัยพี่เอาไปรวมในยอดจัดก็ได้หรือว่าพี่จะจ่ายแยกก็ได้แล้วแต่เลยอยู่ประมาณ 18,000 บวกลบอยู่ประมาณนี้เลนส์อยู่ประมาณนี้หรือว่าประมาณ 20,000 นะประมาณเนี้ยเพราะมันเป็นตัว Civic Honda ละ ค่าประกันภัยมันจะแพงกว่าชาวบ้านนิดนึงนี่นะครับมาพี่มาดูภายในคนขับกันหน่อย ผมลองเข้าไปนั่งให้ดู ตัวนี้นะครับได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะพี่นะ ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับมี wireless charge อะไรต่างๆคือออปชั่นคือครบเลย ออปชั่นคือครบเลย หน้าปัดเป็นดิจิตอลแล้วตัวนี้ถ้าเป็น RS นะพี่นะหน้าปัดหรือว่าตัวเนี้ย ดิจิตอลเขาจะใหญ่กว่าตัว ก่อนที่จะเป็น RS นะครับพวก EL อะไรพวกนั้นอ่ะอันนี้จะใหญ่กว่านะครับหน้าปัดเขาจะใหญ่กว่าแล้วก็ภายในหรูกว่า นั่นเองนะภายในดำนะพี่ดู ภายในดำคอนโซลอะไรต่างๆสีดำนะกลมกลืนเลย บ่งบอกถึงความสปอร์ตไปในตัว นะครับบ่งบอกถึงความสปอร์ตในตัวนะครับนี่อันนี้ก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มี Wireless Charge เบรกมือไฟฟ้านะครับปรับโหมดการขับขี่ได้3โหมดโหมด normal โหมด Eco โหมด Sport คือครบเลยฟังก์ชันคือครบเลยนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะพี่คันนี้ นะครับมาเรามาดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันกัน นะครับ ตากล้องนะครับไอ้ยาเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับตากล้อง ต้องปิดประตูป่ะ นี่14 กิโลเมตรต่อลิตรพี่เพราะว่าเป็นเครื่อง 2.0 นะครับ ถ้าใครอยากได้แบบ รถแนวประหยัดน้ำมันสปอร์ตด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับทันสมัยด้วยฟังก์ชันครบด้วยนะครับน้องแนะนำเลยพี่ผมแนะนำเลยต้องเป็นคันนี้แน่นอนนะครับประหยัดไปได้หลายแสนประหยัดไปได้หลายแสนเลยนะครับ นี่ เราลองดูเครื่องกันหน่อยพี่มาดูเครื่องกันหน่อย คันนี้นะครับมากับเครื่อง 2.0 นะครับเบนซินนะครับ 2.0 ลิตรเบนซินนะครับพร้อมกับระบบ HEV หรือว่าระบบไฮบริดนั่นเองทำจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ นี่ มอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับไม่ใช่รถไฟฟ้าล้วนไม่ใช่นะไม่ใช่รถปลั๊กอินนะพี่นะครับ
มี คุณพี่ถามมาว่ามีปาเจโร่ปี 2020 ไหมครับ
ปาเจโร่ปี 2020 นะน้องดูให้เดี๋ยวผมดูให้พี่เดี๋ยวผมดูให้ นะครับปาเจโร่ปี 20ถ้าปาเจโร่จริงๆก็มีนะ มีหลายคันเลยปาเจโร่เอเวอเรสต์มิวเอ็กซ์ฟอร์จูเนอร์ นะครับมีครบเลยพี่ตระกูล PPV ผมแทบจะมีครบเลยนะครับ นี่ นะครับหน้าตาห้องเครื่อง 2.0 นะครับ เห็นไหม เดิมๆแบบนี้เลยพี่แม้กระทั่งสติกเกอร์นะ เลขตัวถังอะไรนะคือครบเลยพี่สวยเดิมกริบเดิมๆแห้งๆสภาพแบบนี้เลยทางร้าน AK ของเรานะพี่คันนี้นะรับประกันเลยพี่ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับรับประกันเลขไมล์แท้สามารถเช็คประวัติที่ศูนย์ได้ทุกคัน นะครับนะพี่ดู แก้มข้างนะคานทุกอย่างเดิมเลยนะ เดิมๆแบบนี้เลยพี่มาร์คทุกอย่างโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่ เดิมสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะพี่ทางร้านผมนะนำรถเข้าตรวจเช็คศูนย์ใหม่ให้พี่ด้วยเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระยะนะครับไม่ต้องห่วงพี่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะเข้าศูนย์ Honda เลยขัดสีเคลือบเงาอะไรต่างๆให้แบบใหม่กริบนะครับขัดสีฉวีวรรณอะไรให้ใหม่หมดเลยนะครับไม่ได้ปล่อยสภาพนี่นะ นี่ บริการส่งฟรีทั่วประเทศด้วยแถมค่าจัดค่าโอนทุกอย่างน้องก็ฟรีรวมถึงค่าบริการเซ็นสัญญาไปบริการถึงที่ประเคนถึงที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพี่อยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวน้องส่งเจ้าที่เข้าไปหาพี่ถึงบ้านเลย พี่ไม่ต้องเดินทางมาหาผมนะครับไม่ว่าพี่จะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในเชียงใหม่หรืออะไรก็ช่างผมบริการให้หมดทุกที่พี่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วงไม่ต้อง เอาง่ายพี่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอาง่ายนะครับหรืออยากได้ให้ผมรีวิวข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็บอกนะครับบอกได้เลยนะครับนะไม่ต้องเกรงใจพี่ไม่ต้องเกรงใจนะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวดูแลให้แบบเป็นอย่างดีเลยนะครับนี่ ราคาเท่าไหร่ครับคันนี้ 899,000 บาทครับพี่ 899,000 บาท Honda Civic FE HEV 2.0 RS ปี 23 ไมล์วิ่งเพียงแค่ 40,000 โลนะครับ 899,000 บาทออกรถฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ย้ำนะพี่ผ่อนเดือนละ 14,000 ประกันภัยพี่เอาไปรวมในค่างวดก็ได้หรือพี่จะจ่ายแยกก็ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งนะแล้วแต่พี่ๆเลยเพราะว่าคันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นจริงๆเดี๋ยวน้องจะเอาของแถมใส่เข้าไปให้นะครับแต่น้องจะใส่ของแถมเข้าไปให้นี่ นะครับ มาอีกคันหนึ่งเป็น Civic FE 1.5 Turbo นะครับเป็นตัว EL นะ เป็นตัว EL ปี 2021ปี 2021 ไมล์วิ่ง 60,000 โล นะครับไมล์วิ่ง 60,000 โลตัวนี้ใส่โลโก้ RS มานะพี่นะไม่ใช่ RS นะพี่นะ ไม่ใช่ RS นะเป็นใส่โลโก้ RS มาแต่ว่าน้องเขาคือตัว EL 1.5 Turbo นะครับเป็นโฉม FE นะครับ FE ไมล์ 60,000 โลนะคันนี้ราคาผมเปิดอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นพี่ผมเพิ่งปรับลดราคาเลยจาก 720,000 765,000 ประหยัดไปได้ไปลดเอาง่ายลดไปประมาณ 67,000 เหลือ 699,000 บาทเท่านั้นพี่ จาก 765 นะ บอกเลยคุ้มมาก นี่คันนี้ผ่อนเดือนละประมาณสัก11,000พี่ คันนี้นะผ่อนเดือนละประมาณ 11,000 นะครับอันนี้ก็สวยเหมือนกันประหยัดไปได้ บางคนแบบ ไม่อยาก ได้ Civic FE อ่ะแต่ว่าขอแบบราคาประมาณผ่อนเดือนละประมาณสัก หมื่นนิดๆหมื่นต้นๆ 11,000 อะไรอย่างเงี้ยนี่เลยพี่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะไมล์เขาวิ่งเพียงแค่ 69,000 โลเท่านั้นนะครับ คุ้มจริงพี่คุ้มจริงบอกเลย คือพี่ได้ Civic FE อ่ะ ได้โฉมปัจจุบันอ่ะ Civic อ่ะ ใช้ได้อีกยาวๆ ใช้ได้อีกยาวๆนะครับไปตรงไปแต่งหรือว่าไปเสริมหล่ออะไรก็ได้ ของเล่นเยอะแยะเลยของเล่นเยอะแยะเลยนะครับ บางคนก็แบบได้รถไปแล้วไปใส่ลงใส่ล้อนะจัดทรงนะ บอกเลยแค่นี้ก็หล่อแล้วพี่เพราะว่าเดิมๆมันก็แรงแล้วนะ Civic อ่ะ ใช่ไหมตากล้อง
ใช่ครับ
ตากล้องบอกก็เอาอยู่นะพี่ผมก็ลองมาแล้วอ่ะ เอาเรื่องอยู่นะ นุ่มนั่งสบายพี่นุ่มนั่งสบายนะครับผมแน่นช่วงล่าง firm นะครับนี่ พูดอย่างกับเราได้อะไรกับ นี่เนาะ <laughs> นะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยพี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะ ทักเข้ามาได้เลยพี่หรือแอดบ้านฟ้าก็ได้บ้านเขียวก็ได้ทักเข้ามาได้เลยนะครับมี City Hatchback ไหม City Hatchback City Hatchback City Hatchback ผมจะมียาริส แล้วก็พวกมาด้า2พี่ถ้า City ตอนนี้ผมจะมีนี่5ประตูไม่ว่าจะเป็น RS 1.5 Turbo ตัว SV นะครับตัว S นะครับมีครบเลย มีครบเลยหรือว่าพี่ทักเข้ามาทางบ้านเขียวได้เลยนะถ้าพี่อยากได้ตัวแฮชแบ็กนะเราผมให้แอดมินอะเช็คในสต็อกให้ว่ามีของไหมนะครับนี่ว่ามีของไหมนะครับมา นี่ อย่างคันนี้ City RS นะครับ 1.5 Turbo นะครับ ปี 20 อันนี้ออกห้างสมัยนั้นอ่ะ6 7แสนดิ703,000ผมจำไม่ผิดนะ703,000ตอนนี้เหลือ 499,000 บาท ไม่วิ่งเพียงแค่ 39,000 โลเท่านั้นพี่ออกรถฟรีดาวน์อ่ะพี่จะผ่อนเดือนละประมาณ 8,100 เดี๋ยวผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ เดี๋ยวผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้เลยร้านอยู่ไหนคะร้านผมอยู่ตรงเชียงใหม่ครับพี่ ร้านผมอยู่เชียงใหม่ตรงเส้นที่จะไป ที่จะขาล่องไปเชียงรายนะครับอยู่ตรงสะพานลอยบ่อหินนะครับ เขาจะบอกไงดี เส้นดอยสะเก็ดเอาพูดง่ายๆถ้าคนเชียงใหม่อยู่แล้วเส้นอยู่ตรงไหนอ่ะเส้นที่จะไปดอยสะเก็ดนั่นเองนะครับ อยู่ซ้ายมือเลยนะครับห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่หรือว่าเซ็นทรัลเฟสประมาณ 6-7 โลอยู่ซ้ายมือเลยพี่ถ้าพี่ลงสะพานแม่กวงนะพี่วกไปวนมานะ นะครับเขาวงกตใช่ไหมตากล้อง
แต่มาทางเราแค่ตรงขึ้นครับ
อ๋อแต่ถ้ามาหาผมอ่ะตรงอย่างเดียวเลยพี่ไม่ต้องวกไปวนมานะ
จากเซนเฟสนะ
พี่ตรงอย่างเดียวเลย
จากเซนเฟสนะ
ตรงอย่างเดียวให้อยู่ขวางเลยพี่ใครบีบแตรไม่ต้องหลบให้มันพี่ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับ มายังไงฝากไว้ด้วยพี่กับ Honda City 1.0 Turbo RS นะครับ มาดู Mazda 2 กันหน่อยพี่ โอ้โห นะครับเส้นนี้นะครับประลองความเร็วกันเยอะเหลือเกินนะครับนี่เพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะมันเป็นทางตรงนั่นเองไฟแดงก็ไม่มีด้วยนะครับนี่
งง
ตากล้องบอกนี่ผมก็ลองมาแล้วนะครับเส้นเนี้ยเส้นผมเองรู้หมดอะเส้นนะใช่ไหมไปอยู่เทิร์นตรงไหนมีกี่อยู่เทิร์นนี่มันรู้หมดเลยนะตากล้องนะ
เอาขั้นไหนดีครับซ้ายหรือขวา
มาดู Mazda 2กันหน่อยพี่ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูทั้งคู่แต่สี ถ้าดูในกล้องนะคนละสีนะ แล้วดูในที่ร่มนี่แบบคล้ายๆกันเลยนะ แต่มันคนละสีนะพี่นะ ขวามือของผมเนี่ยพี่เป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าเป็นเทาดำ แต่ซ้ายมือผมเนี่ยเป็นสีใหม่ เป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าเทาแลมโบ ฮะ เปาะ นะครับทีมงานว่างนะครับผมไล่แซวคนอื่นไปเรื่อยเลยนะครับมาอย่างคันนี้พี่ปี 20 คันนี้ไมล์วิ่ง 101,000 โล ทำไมน้องถึงขาย 385,000 บาททั้งที่มันเป็นปี 20น้องจะขายตามความเหมาะสม ปีรถรุ่นรถแล้วก็เลขไมล์นะครับไม่ได้ว่าอยากจะขายเท่าไหร่ก็ขายไม่ใช่นะ ดูต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับอย่างคันนี้พี่ออกรถฟรีดาวน์น้องแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ทางร้านแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้พี่ผ่อนเดือนละ 6,300 เท่านั้นเอาตีไป 6,400 ก็ได้เอา เดี๋ยวบริการไปส่งฟรีถึงหน้าบ้านส่งฟรีทั่วประเทศเลยพี่เอาคันไหนก็ได้ นะครับเราบริการส่งฟรีให้ค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการทุกอย่างค่าธรรมเนียมต่างๆไม่มีเสียแน่นอนนะครับ สมมุติจะยื่นฟรีดาวน์เอาไงพี่เงินเดือน 12,000 13,000 อ่ะยื่นซื้อคนเดียวได้เลยจบเลย จบเลยหรือว่าเงินเดือน 10,000 หรือว่าเงินเดือน 9,000 แล้วมีอาชีพเสริมนะ ยื่นซื้อคนเดียวก็ยังได้เหมือนกันนะครับพี่ได้มาด้า2แล้วนะโฉมปี 20 แล้วนะบอกเลย Skyactiv เอ้ยตัว Skyactiv S Letter นะครับ ปี 20 นะครับผ่อนเดือนละ 6,000 นะครับจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้ต่างหากด้วยมาอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นสีเทาแลมโบ นะครับ คันนี้ปี 2022 ไมล์วิ่ง 60,000 โล นะครับ เอาไปเลยพี่ 455,000 บาทนะครับ เป็นตัว Carbon Edition ก็คือรุ่นตัวพิเศษหรือว่าตัว limited นะครับคันนี้ผ่อนเดือน 7,000 ผ่อนเดือน 7,000 คือภายในเบาะเบอร์อะไรต่างๆจะเป็นของเขาเลยจะเป็นตัว Carbon Edition นะครับแน่เห็นไหมลวดลายเบาะอะไรต่างๆ คือจะเป็นสีแดงผสมหนังสีดำนะครับ คือสวยจริงๆพี่สวยจริงๆมี paddle shift เบาะคนขับไฟฟ้าป่ะแต่กล้อง
ใช่ครับ
เบาะคนขับไฟฟ้าด้วยนะครับ paddle shift wireless charge นะครับคือ option คือครบเลยนะครับนี่พูดแล้วก็เปลี่ยนเลยบอก เอารถพี่เปลี่ยนเลยไหม <laughs> มา นี่ดูด้านท้ายกันหน่อยพี่ เบาะแถว2ก็สามารถพับได้นะครับพับได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับบางทีแบบยามจำเป็นเนาะอาจจะได้ขนของเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ5ประตูตอบโจทย์แน่นอนนะเพราะว่าเขาสามารถขนของได้นะครับ กระบะฟอร์ดมีไหมพี่มีพี่4ประตูไม่ว่าจะเป็นตัว Next Gen หรือว่าก่อน Next Gen นะผมมีหมดครบเลย ครบเลยพี่คือครบเลยลองไปดูไหม ไปลองมาดูป่ะ ลองไปดูป่ะ นะครับวันนี้ทำการปล่อยรถนี้พี่นัทกำลังปล่อยรถนะครับลูกค้ากำลังเดินทางนี่เห็นไหม เห็นไหมลูกค้ากำลังไปละ นะครับ อันนี้ก็ซื้อสดนะครับทดลองขับปุ๊บซื้อสดรับรถทันทีนะครับ D-Max ปี 20 ออโต้ 1.9 นะตัว Z นะ ตัว Highlander ตัวสูงนะ599พี่คันนี้ปล่อยไป นี่ นะครับนี่เจ้าของเคสนะครับแสบตานะครับผมแสบตานี่ X1 นะพี่ X1 ก็มี X1 X อันนี้ X3 X3 ก็มี GLC ก็มี GLA ผมก็มี นะครับมีหมดอะผมมีหมดอะ อย่างคันนี้อะมาไม่พี่อยากดูอยากได้ Ford 4 ประตู Next Gen นะ Next Gen ผมมีตัว XLT ตัว Sport ตัว Wildtrak ตัว Stormtrak แล้วก็ Raptor Next Gen Diesel นี่ มีนะพี่นะใครผมกระซิบเลยผมใครอยากได้นะ Raptor นะ ดีเซล Next Gen นะ บอกเลยทักเข้ามาพี่ของมาแล้วนี่แต่ยังไม่โชว์นะเพราะรถกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับอันนั้นเดี๋ยวพี่ฮิมจัดให้แต่พี่ฮิมอันนี้ให้เลยไลฟ์เองเลยนะครับแต่มีเข้ามาแล้วใครอยากได้ Raptor นะดีเซล Next Gen 4 Wheel นะ ทักเข้ามาได้เลยพี่ Raptor ดีเซลนะตัว Next Gen เลยตัวใหม่เลย ทักเข้ามาได้เลยทักเข้ามาได้เลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยพี่สวยๆแบบนี้เลยก่อน Next Gen ก็มีนะพี่นะ ก่อน Next Gen ก็มีจะไปอย่างนั้นนะมา นี่ก่อน Next Gen ถ้าก่อน Next Gen นะตอนนี้ก็มีหลายคันพอๆกับตัว Next Gen เลยอันนี้เขาเรียกว่า Next Gen ไฟมันจะเป็นตัว C เห็นไหม ไฟมันจะเป็นตัว C นะครับถ้าก่อน Next Gen จะเป็นอย่างนี้ นี่อันนี้เขาเรียกว่าก่อน Next Gen วิธีเรียกง่ายๆนะจำง่ายๆเลย Next Gen ก่อน Next Gen ตัวใหม่ตัวเก่าถ้า Next Gen ก็คือตัวใหม่ถ้าก่อน Next Gen ก็คือตัวโฉมเก่านั่นเองนะครับแต่ราคาก็ค่อนข้างห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอย่าง Next Gen ก็อยู่ประมาณ 600,000 600,000 ปลายๆถึง 700,000 ถ้าเริ่มนะ 600,000 690,000 ถึง 700,000 นะครับผมเริ่มสตาร์ทนะครับแต่ถ้าเป็นตัวก่อน Next Gen ปี 19 20 21 อะไรอย่างเงี้ยก็สตาร์ทอยู่ประมาณ 400,000 กว่า 500,000 เพราะฉะนั้นนะมันต่างกันประมาณแสนเลยค่างวดมันต่างกันหลักพันเลยนะ หลักพันเลยนะ บอกเลยอยู่ที่ว่าพี่ชอบแบบไหนบางคนแบบอยากได้ฟอร์ดไม่ต้องเอาแบบถึงขนาด Next Gen หรอกแต่ว่าปีแบบใหม่ๆนิดนึง19 20ไมล์น้อยๆหน่อย ราคามาสัก 500,000 กว่าบาทผ่อนเดิมประมาณสัก 9,000 อะไรอย่างเงี้ยนี่ไอ้พวกนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตอบโจทย์แน่นอน นะครับ อย่างคันนี้อันนี้เป็นขับ2นะครับเป็นขับ2อย่างคันนี้มี roller shutter ด้วยอันเนี้ยปี 21 ไมล์วิ่ง 30,000 โลพี่อันเนี้ยน้องตั้งให้แพงเลยเพราะว่ามี roller shutter เป็นเครื่อง 2.0 เกียร์ 10 speed เทอร์โบเดี่ยวขับ 2 อันเนี้ยผ่อน น้องตั้งอยู่ที่ 635,000 คันนี้พี่ผ่อนเดือนละ 10,000 หลักร้อย 10,000 หลักร้อยเท่านั้น MG มีไหมครับมีพี่ MG ZS MG 5นะครับมี นะครับมี MG ZS MG 5นะมี นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับอยากได้ Ford นะ นี่เลยพี่ตรงนี้มาใหม่เยอะใหม่ลงรัวๆเลยกระบะ4ประตูนะ ลงเรื่อยๆเลยนะ มายาวๆนะครับ ซื้อเข้ายาวๆเลยนะครับผมมาเรื่อยๆนะครับนี่ Rocco 2.8 4 Auto ปี 2010 10แล้ววะ19 19นะครับ 2.8 4 wheel Auto นะ ใครอยากได้นะ นี่ มีเข้ามาให้แล้วพี่มีเข้ามาให้แล้วราคาอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นไมล์น้องวิ่งเพียงแค่ 130,000 โลรถปี 2019 นะ ได้ 2.8 Auto 4 wheel นะพี่นะไม่ใช่ขับ 2 นะเป็น 4 เลยนะ สุดแล้วพี่สุดแล้วนะ ป้ายแดงเท่าไหร่อ่ะ1.2 ล้านกว่าเกือบ1.3 ล้านนะตอนนี้เหลือ 799,000 บาท พี่ประหยัดไปได้เกือบ 500,000 นะเอาตามตรง ประหยัดไปได้เกือบ 500,000 นะพี่ได้สุดแล้วของ Toyota นี่ บอกเลยคุ้มจริง HRV รุ่นใหม่เข้ายังคะรุ่นใหม่หมายความว่าตัวปี 24เหรอพี่ หน้าปี 23 24เหรอหรือว่าไงเพราะว่าถ้ามัน22 23อะไรเงี้ยมันจะเป็นหน้าเดียวกันถ้าปีปลายปี 24หรือว่า 25อะไรเงี้ยมันจะเป็นโฉมมันจะเป็นอีกโฉมหนึ่ง พวกกระจังหน้าไฟหน้าอะไรต่างๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็น HEV HRV HEV อ่ะ ผมมีเลยตัว EL ผมมีนะครับผมมี นะครับ ถ้าพี่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทักเข้ามาทางบ้านเขียวได้เลยแต่ผมให้แอดมินเนี่ยรีบส่งรายละเอียดให้พี่ก่อนเลยเผื่อพี่ไปทำธุระต่อ ทักเข้ามาได้เลยนะทักเข้ามาได้เลยแล้วก็บอกว่าอยากได้ข้อมูล HRV แต่เขาส่งทิ้งไว้ให้ถ้าพี่สะดวกกี่โมงว่างตอนไหนพี่ก็ลองเปิดอ่านดูได้เลยนะครับแล้วก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ Mazda 1.9 Auto รีวิวทีครับ Mazda 1.9 Auto ป่ะ มี4ประตูแปลว่าพี่น่าจะติดตามเลย เพราะว่ามีแค่คันเดียวนะครับมีแค่คันเดียวนั่นเองนะครับ มาดูคันนี้ เป็นตัว S ไม่ใช่นะพี่เป็นตัว S ไม่ใช่ S ไม่ใช่ ST นะ ตัวนี้เป็นตัว S นะครับ ออโต้นะครับเบาะหนังนะครับ คันนี้น้องราคาเปิดราคา 499,000 บาทนะครับ คันนี้พี่ผ่อนเดือนละประมาณสัก 8,000 กว่าบาท 9,000 ประมาณนั้นนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 102,000 โลนะครับนี่อันนี้ก็เป็นรถลูกค้าที่เขาเอามาแลกคืนนะครับอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วนะครับนี่ สวยจริงพี่สวยจริงๆนะ ลองดูเครื่องมาลองดูเครื่องกันหน่อยมา เมื่อกี้พี่อยากให้ผมรีวิวนะ เดิมๆเลยพี่ใส่โลบง roll bar อะไรมาให้แล้วนะสวยๆแบบดูแบบเรียบหรูอะ เรียบหรูดูแพงเอาพูดตามตรงนะล้ออะไรก็ลายเดิมนะ ล้ออะไรทุกอย่างก็เดิมนะ แล้วก็ยาง ยังสภาพยังใหม่อยู่เลยหรือว่าเพิ่งเปลี่ยนมานะยางเพิ่งเปลี่ยนมา ยางเพิ่งเปลี่ยนมานั่นเองนะครับยางเปลี่ยนมาใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว นี่ทั้ง4เส้นเลยนะครับ มาดูห้องเครื่องกันหน่อยมาดูสภาพห้องเครื่องกันหน่อยว่าเป็นยังไง คันนี้เดิมๆเลยนะพี่ เดิมๆเลยนะ นี่ รถไม่ได้โมดิฟายอะไรมานะ อ่ะนี่นะครับผมห้องเครื่องนะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ 1.9 นะครับออโต้มาด้านะ มาด้านะ แต่คือจริงๆจะบอกตามตรงเขาจะบอกไงดีบอกดีไหม
บอกก็ได้ครับ
ก็คือมันก็คือ จะแทบจะเป็นอีซูแล้วพี่ คือพี่สบายใจหายห่วงได้ถ้าพี่ซื้อ gen เนี้ยมาด้าคือมันแทบทุกอย่างอ่ะมันแทบจะเป็นมาด้าเลยแต่ว่าช่วงลงช่วงล่างก็ยังคงความเป็นมาสด้าอยู่ ยึดเกาะถนนแน่นหนึบมั่นใจขับแล้วสนุกแน่นอนแต่ว่าพวกเครื่องอะไรต่างๆก็ อีซูนะครับนะหัวใจเขาคืออีซูนั่นเองนะครับก็คือพี่ได้เปรียบอะเอาง่ายพี่ซื้ออีซูอะพี่ มันถ้าปีประมาณเนี้ย นู่นละ5ขึ้นแน่นอนอะแต่ถ้าพี่เล่นมาสด้าแต่ว่าทุกอย่างมันคืออีซูอะ ประหยัดกว่าเยอะพี่คุ้มมากบอกเลยใครได้ไปโคตรคุ้ม นะครับนานๆจะมีเข้ามาใช่ไหมตากล้อง
ใช่ครับ
นานๆจะมีเข้ามาพี่นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถลูกค้ามาแลกมา turn นะครับ มา turn เป็นรถเหมือนจะเป็นรถ7ที่นั่งออกไปรถแนวครอบครัวออกไปนะครับยังไงฝากไว้ด้วยพี่กับ Mazda 1.9 ตัวนี้ปี 20 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไม่วิ่งอยู่ที่ 102,000 โลราคาอยู่ที่ 499,000 บาทออกรถฟรีดาวน์พี่จะผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 พี่จะผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 นะ ไททันขาวไมล์300 ลบเอาไปแล้วพี่ ไปแล้วนะครับ <laughs> ลูกค้าผมเอง นะครับ <laughs> ลูกค้านะครับจากลำปางนะครับซื้อไปเรียบร้อยแล้วพี่ ไม่ได้มีแผนจะออกเลย มาเดินดูช็อปแบบ FC นะครับ FC เฮคา FC พิมพ์นะครับลองเข้าเว็บมาดูอยากมาเห็นตัวจริงอยากมาดูว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเหมือนในรูปเหมือนในปกไหมนะ ไม่ต้องพูดเยอะเรียบร้อยพี่นู่นแล้วส่งลำปางเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าพี่อยู่ต่างจังหวัดนะ หรือว่าถ้าอยู่จังหวัดใกล้เคียงอ่ะถ้าวันไหนสะดวกก็ walk in เข้ามาได้เลยนะครับร้านเราเปิดตั้งแต่ 8:30 นถึง 6 โมงเย็นนั่นเองนะครับหรือถ้าพี่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ ภาคอีสานภาคกลางภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยน้องก็สามารถบริการจัดส่งให้ฟรีถึง จังหวัดนั้นเหมือนกันถึงบ้านพี่เหมือนกันนะครับผมอย่างล่าสุดอ่ะจังหวัดพิจิตร อยู่พิจิตรมันก็พิจิตรนี่มันเหนือตอนล่างแล้ว กลางตอนบนแล้วดิใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
นั่นก็บริการส่งให้ฟรีเหมือนกันทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับ อีซูซุ4ประตูตัวเตี้ยออโต้มีไหมครับตอนนี้ยังไม่มีของนะพี่ใครนะอยากขายนะโตโยหรือว่าอีซูซุนะตัวเตี้ยไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะพี่ลองทักเข้ามาได้เลยนะครับลองทักเข้ามาได้เลยอยากได้จริงๆอยากได้นะอยากได้มาดูแลนะครับ นะ ทักเข้ามาได้เลยนะครับอยากขายกำลังอยากหาปล่อยอยู่เลย นะทักเข้ามาได้ส่งเข้ามาได้เลยส่งเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมน้องฟอร์ดเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเรามาดูกันว่าจะเป็นรถรุ่นไหนเข้ามาใหม่นะครับมารอชมกันนะครับผมพร้อมดอกเบี้ยและเงื่อนไขของผมสุดพิเศษอยู่แล้วดอกเบี้ยของผมนะพี่เริ่มต้นอยู่ที่ 0.99 เท่านั้นนะครับหรือพี่จะเลือกรับเป็นประกันภัยก็ได้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะของเราชัดเจนนะของเราชี้แจงชัดเจนนะพี่นะถ้าพี่เลือก 0.99 ก็จะไม่ได้ประกันภัยแต่ถ้าพี่เลือกประกันภัยก็จะไม่ได้ 0.99 ไอ้ตัวดอกเบี้ย 0.9 นี่คือเงื่อนไขคือลูกค้าจะต้องดาวน์ประมาณ 25-30% และจะต้องจัดอยู่ที่ 3 ปีเท่านั้นนะครับนี่ผมแจ้งก่อนนะผมแจ้งก่อนเพราะว่าบางคนลูกค้าบอกว่าเงื่อนไขจะได้ 0.9 ก็เห็นโฆษณาจังเลยอันนี้น้องชี้แจงก่อนน้องชี้แจงเพื่อความโปร่งใสแล้วก็ชัดเจนกับลูกค้านะครับผม นะครับผม โอเคนะครับนะผมน้องปอ AK คาร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงรถสวยรถมือสองรถคุณภาพขอให้พี่ๆนึกถึง AK คาร์สวัสดีครับ